สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพามาชมผ้าไหมอีกแล้วนะจ๊ะผ้าไหมสวยๆนะจ๊ะ ผ้าไหมสุรินทร์นะคะสีสวยๆทั้งนั้นเลย วันนี้เราจะไปด้วยกันที่สี อะไรก่อน เดี๋ยวนะ สี อันนี้จะถึงวันแม่แล้วเนาะ จะถึงวันแม่แห่งชาติแล้วขอเป็นสีฟ้าก่อนเนาะ สีฟ้า สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้าไปสีฟ้าก่อน วันแม่ สวัสดีค่ะผ้าไหมสุรินทร์นะจ๊ะ ขอสีฟ้าก่อนนะจ๊ะวันนี้ สีฟ้า ผืนแรกนะจ๊ะ ผืนหนึ่งผืนที่หนึ่งสีฟ้านะจ๊ะ ผืนที่หนึ่งนี่ค่ะสีฟ้านะจ๊ะ เป็นลายทางด่วนนะจ๊ะสวยมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ กว้าง1 เมตรยาว2 เมตรนะคะ สวยมาก นี่ค่ะ เป็นสีฟ้านะคะ นี่ค่ะ สีฟ้าแคปได้นะจ๊ะผืนแรกนะคะนี้ 1,800 บาทนะจ๊ะ เพิ่มเพื่อนนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะเนี่ยค่ะ สีฟ้านะคะ 1,800 บาทนะจ๊ะ
จ้าเลิกแล้วนะ ไปไหนคะ
นี่ค่ะสวยมากนะคะ สวยมากๆนะคะผืนที่หนึ่งนะคะสีฟ้านะคะ
จ้าดูได้ลูก สโล เอามัดหมี่มาจ้ะ ไปเองบ่
ผืนแรกนะคะ ต่อไป
ได้หลายของ
เป็นผืนที่สองนะคะ ผืนที่สองนะคะสีฟ้าเหมือนกัน มีสองผืนนะคะสีเหมือนกันเลยวันนี้นะคะสีฟ้า อันนี้ผืนที่สองนะคะ
ไปไหนลูก นี่บ่
เนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ สีฟ้าผ้าไหมนะคะผ้าไหมสุรินทร์ ผ้าไหมแท้ทอมือนะคะ3ตะกอนะคะ 1,800 บาทนะคะกดติดตามนะคะกดติดตามแล้วก็ ทักได้เลยนะคะ
อ๋อใส่เองไหมเนี่ย
อาบน้ำยาส่งฟรีนะจ๊ะ
อันนี้สวย
ผืนที่2ไปแล้วนะคะสีฟ้า อันนี้ เป็นผืนที่3นะคะผืนที่3สีฟ้าเหมือนกัน นี่ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มีลายแบบนี้
นี่ค่ะ สีฟ้านะคะลายทางด่วนนะคะผ้าไหม3ตะกอนะคะ
อันนี้แต่ว่าไม่ใช่สีม่วง ลายเมื่อกี้นะลูกลายเดียวกันนะแต่ว่าอันนี้มันสี
เนี่ยค่ะ
อันนี้เหรอ จ้าเป็นลายนี้แหละ
แคปได้นะคะแคปได้
ลายนี้แต่ตอนนั้นมาออกสีม่วง แต่อันนี้มันมีอะไรกันอ๋อ อยากได้ อยากได้เสื้อ
1,800 บาทนะคะ
อยากได้เสื้อคลุม เพราะตัวนี้จะเป็นสี เสื้อคลุม
น้ำยาส่งฟรีนะคะ
เอง เสื้อคลุม
0922864565 นะคะ
ตรงนี้ไม่สวยแล้วลูก
โทรเบอร์โทรนะคะ ไปก็เป็นสีฟ้าผืนที่4นะคะ สีฟ้าผืนที่4นะจ๊ะเนี่ยเป็นฟ้าน้ำทะเลนะคะนี่ ผืนที่4 นะคะ
เสื้อคลุมถ้าอันนี้เขาตัดแบบเฉียง
สวยมาก
ตัดแบบเฉียงเหมือนตัวนั้น
สวยมากเลยค่ะ น้ำยาส่งฟรีนะคะ ผ้าไหม3ตะกอนะคะทอมือไหมแท้ ไหมแท้ที่แม่โทร ไหมแท้ที่แม่โทร เนี่ยค่ะ สวยมากค่ะ ผืนที่4นะคะสีฟ้านะคะ สีฟ้า สีฟ้า สีฟ้าจะมีอีกผืนหนึ่งนะคะอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้สีฟ้าเหมือนกัน ผืนที่5นะคะนี้ผืนที่5น้ำยาส่งฟรีเหมือนกันนะคะ ชอบแคปไว้เลยนะคะ แคปได้นะคะ ต่อไปนะคะต่อไปเขาเป็นสีเขียวนะคะสีเขียวเยอะเลยวันนี้ เขียวอือเลยเขียวปีเลย สีเขียวเยอะนะคะวันนี้เดี๋ยว
เป็นสีม่วง
ให้ดูสีเขียวนะคะต่อไปเป็นสีเขียวนะคะสีฟ้าหมดแล้วนะคะ ก็เป็นสีเขียว เดี๋ยว
ไม่รู้แม่มาซื้อนี่แหละไม่รู้เหมือนกันว่ามาซื้อไม่รู้เหมือนกันสองร้านเนี่ยไม่รู้ว่าซื้อ
จ้าจ้า อืม
เพราะว่าจะมีลาย นี่แหละเยอะแล้วก็ลายเล็กมีลายเล็กอยู่น่ะเยอะเหมือนกัน
ได้ จ้า อืม
อันนี้สีเขียวนะคะ สีเขียวตองอ่อนนะคะนี้
อันนี้จะเอาให้ลูก
เดี๋ยวนะมันไม่มีอยากได้สีม่วง
มันทำไมมืดมันมืดนะ
อันนี้เขาเรียกลายอะไรนะ
ทางด่วน ทางด่วน
ลาย
ลายทางด่วนตัดสำเร็จจะสวย อันนี้สีเขียวเขียวไพร
เขียวไทย
เขียวไพรเขียวตองอ่อนนะจ๊ะ สามตะกอนะคะสวยมากเลยสวยมากๆนะคะ
หนูอยากได้ไปตัดเสื้อ
1,800 บาทนะคะแคปหน้าจอได้นะคะผืนที่หนึ่งนะคะสีเขียวนะคะ
เป็นลายเล็กๆอย่างนี้ไม่ค่ะ
ทำไมมันมืดจัง เดี๋ยวดูนะ มืด มืดมาก ขอไปนะคะมันมืดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแม่ค้าดูก่อน ต่อไปนะคะสีเขียวอีกผืนหนึ่ง เขียวสดเลยเนี่ยเขียวสดสวยมาก สามตะกอนะคะทอมือ 1,800 บาทนะคะ ก็โทรเดี๋ยวมาจะบอกที่จะเขียนให้นะคะ 0922864565 นะคะนี่ 1,800 บาทนะคะ สีเขียวหัวเป็ดอันนี้เขาเรียกเขียวหัวเป็ด สวยมากนะคะ ต่อไปจะเป็นเขียวอ่อน อันนี้เขาเรียกเขียวอะไรเนาะ นะคะ นี่เขียวแก่เนาะเขียวแก่นะคะ เนี่ยค่ะเชิงจะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีหัวใจ มีดอกมะเขือนะคะนี่ค่ะ 1,300 บาทเอ้ยไม่ใช่ 1,800 บาท 1,800 บาทนะคะ สวยมากนะคะ แคปหน้าจอได้นะจ๊ะ เป็นทางด่วนทั้งหมดนะคะเป็นลายทางด่วนทั้งหมดเลยอันนี้ นี่ก็จะเป็นเขียวไพรเหมือนกันแต่เชิงจะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เขียวก้านมะลิ
อันนี้ยายอันนี้
อันนี้เขียวก้านมะลินะคะไม่ใช่เขียวไพรเป็นเขียวก้านมะลินะคะ
จ้าเขาตัดออกเฉียงนะลูก
1,800 บาทนะคะอันนี้
ตัดเฉียงก็สวยนะคะ
นี่ค่ะสวยมากนะคะ
ถ้าเอาอันนี้เป็นแขนให้นี้
เนี่ยเชิงแบบนี้เลยนะคะ
เออบางทีช่างเขารู้ไอ้ออกลาย
นะคะ 1,800 บาทนะคะนี้
เขาจะเอาตัวนี้เป็นกลาง
เขียวก้านมะลิอันนี้นะคะ
เพราะว่าตัวนี้ เป็นตัวเสื้ออันนี้เป็นแขน ถ้าทำเป็นเสื้อคลุม
เหมือนกันนะ เนี่ยค่ะ อันนี้พื้นที่สีเขียวอีกผืนนึงนะคะ สวยมากนะคะสวยมากๆนะคะเนี่ย
ช่างเขาออกแบบได้ก็สวย
1,800 บาทนะคะ ผ้าไหมสุรินทร์นะคะไหมแท้นะคะ นี่เป็นสีเขียวเขียวหัวเป็ดอีก ผืนหนึ่งนะคะ
พี่สีแบบนี้ลายอะไรเหรอ โอ้อันนี้เขาบอกพี่แต่พี่ก็ลืม <laughs> อันนี้เขาว่าไอ้อะไรนะไอ้
1 2 3 4 5อันนี้เป็นผืนที่6นะคะอันนี้ผืนที่6 นะคะเขียวผืนที่6นะเขียวหัวเป็ดนะคะสวยมากเลยนะคะ
เลยโอ้ที่เขาอ่ะ เพชรเจ็ดกะรัต
สวยมากๆนะคะ
ลายเพชรเจ็ดกะรัต
ผ้าไหมสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ใส่ตามพี่ไปเลยแต่เธอจะขายดี7 กะรัตหรือ 12 กะรัตหรือ 35 กะรัตแล้วแต่เธอใส่
สีเขียวมันก็จะแบบคล้ายๆเนี่ยค่ะ สวยมากนะคะสีเขียวอันนี้ผืนที่7นะจ๊ะผืนที่7ผืนที่ 7สีเขียวนะคะผ้าไหมสุรินทร์นะคะ
มันมีชื่อเขาแหละแต่พี่ลืม
สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ไม่จ้า
ไม่ค่ะ
ยัง เด็กเที่ยว
นี่ผืนที่8นะคะนี้ผืนที่8สีเขียวผืนที่8นะคะสีเขียวมี3มี8ผืนนะคะ สีก็คละกันไปนะคะแล้วเป็นเนี่ยสี ก้านมะลินะคะสีก้านมะลิอันนี้ 1,800 บาทนะคะ มาชมกันหน่อยค่ะ
อัน แต่ดิ้นไปซื้อ
เป็นสีม่วงนะคะขอเป็นสีม่วงเนาะ
นี่ทุกเจ้าบอกเขาให้ทุกเจ้าเล่นบอก
สีม่วงนะคะ
ของขาย
ต่อไปเป็นสีม่วงนะคะจะต่อด้วยสีแดงสีแดงก็เยอะ สีแดงก็เยอะเนาะ สีม่วงนะคะสีม่วง โอ้ ร้อนอยู่ตลาด สีม่วงผืนแรกนะคะเนี่ยสวยมากค่ะ
ถามโยโอะปะ
สวยมากนะคะ
ถามโยโอะปะ โยโอะเป็นคนซื้อ บอก
สีม่วงนะคะสามตะกอนะคะ
เอ๊ะมันกินเนี่ยกินดับเองกินดับลายกินเมียนลายทำไมโม
อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ
หาลายโอ้ยหนอ กินดับโมหนอโทรศัพท์เองกินเฮา
สวยมากเลยสวยมากเลยค่ะ สีม่วงนะคะ อันนี้สีม่วง แคปได้นะคะ 1,800 บาทนะคะ อันนี้อีกผืนหนึ่งนะคะ ผืนหนึ่งนะคะสีม่วงเหมือนกัน เชิงรูปหัวใจนะคะตรงนี้เชิงรูปหัวใจสวยมากเลยนะคะ กว้าง1 เมตรยาว2 เมตรนะคะตัดผ้าถุงนุ่งไปวัดนุ่งไปงานบวชงานแต่งงานใดได้หมดนะคะสวยมากๆเลยนะคะ ผืนที่สองนะคะสีม่วงค่ะนี้ แล้วเป็นผืนที่สามมันจะออกเป็นสีกะปินะคะม่วงกะปิ นี่ม่วงกะปิ นะคะ สวยมากนะคะ เชิงเทียนนะคะเชิงหยดเทียนนะคะ สวยมากๆนะคะเนี่ย 1,800 บาทนะคะอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ กดไลค์กดแชร์เพิ่มเพื่อนกันได้นะจ๊ะ อันนี้เป็นสีบานเย็นนะคะผืนที่สี่นะคะนี่จะเป็น สีบานเย็นนะคะ เชิงดอกมะเขือนะคะแล้วก็เชิงเทียนลงข้างล่างนะคะ 1,800 บาทนะคะแคปหน้าจอได้นะคะ สวยมากค่ะ สวยมากๆนะคะ ต่อไปนะคะต่อไปขอ นี่นะถ่ายไปแล้ว เหลือง ต่อไปจะเป็นสี แม่สีอะไรเนี่ย
อันนี้ระกำทอง
สีระกำทองนะคะนี้สีระกำทองนะคะ สีระกำทองนะคะ 1,800 บาทนะคะเอาน้ำยาส่งฟรีนะคะสวยมากนะคะ สีระกำทองนะคะแคปหน้าจอได้ค่ะ ทักมาถามได้นะจ๊ะสอบถามได้ค่ะผืนละ 1,800 บาทนะคะ อย่าเพิ่งพับเดี๋ยวจะถ่ายรูปด้วย อันนี้สีแดงนะคะ สีแดงสวยมากเลยนะคะ สีแดง ช้างด่วนนะคะ 1,800 บาทนะคะแคปหน้าจอทันไหมคะ แคปทันไหมเอ่ยแคปได้นะคะ สอบถามได้นะคะสามตะกองานสามตะกอทั้งหมดงานสามตะกอกว้าง1 เมตรยาว2 เมตรนะคะ สีแดงผ่านไปแล้วต่อไปก็จะเป็นสี อ๋อตอนนี้จะเป็นสีแดงนะคะเป็นสีแดงนะคะ แคปหน้าจอได้นะคะไม่ได้บอกผืนแล้วทีนี้ แคปหน้าจอได้ค่ะเอาแมวจะทิ้งเวลาให้แคปนะคะ แคปแล้วก็สอบถามได้ว่าผืนนี้ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหมอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เชิงเขานะคะ เชิงสีแดงมันจะให้ดูเนี่ย สวยมากนะคะ 1,800 บาทราคาถูกมากนะคะ ผ้าไหมแท้สุรินทร์นะคะ อันนี้ก็เป็นสีแดงนะคะนี่ค่ะสวยมากนะคะ เราจะทิ้งเวลาให้แคปนะคะ แค่ให้แคปเลยค่ะแคปนานๆเลยนะคะ 1,800 บาทนะคะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ อันนี้จะเป็นสีแดงหมดเลยนะเนี่ยสีแดงสีแดงทั้งนั้นเลย แต่เชิงจะไม่เหมือนกันนะคะเชิงตรงนี้จะไม่เหมือนกัน จะเป็นสีแดงนะคะเราให้แคปนะคะแคปเลยนะคะ แคปแล้วก็มาสอบถามได้นะคะ สวยมากค่ะสีแดงนะคะกว้าง1 เมตรยาว2 เมตรนะคะ สีแดงมันมีหลาย เชิงนะคะเชิงตรงนี้จะไม่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวจะเป็นสีแดงนะคะ แคปได้นะคะ1,800 บาทเท่านั้นเองนะคะ 1,800 บาท ไปไวเลยนะคะเนี่ยสีแดง <laughs> สีแดงเหมือนกันอันนี้ ก็แดง แดงเลือดนกนะคะ ถ้าแดงเลือดหมูเขาก็จะค้ำๆหน่อยแต่แดงเลือดนกก็จะออกแดงออกชมพูนิดนึงนะเป็นแดงชมพูนะคะ 1,800 บาทนะคะนี่ดูเชิงนะคะ ให้เวลาแคปนะคะ1 2 3แปะ จ้า อ้าวคืนนี้มีหลงมานะคะเดี๋ยวก่อน สีแดงสีแดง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 นะคะนี่เห็นไหมสวยมากเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะนี้เลยแคปได้นะคะ1 2 3แปะแกะ นะคะ เดี๋ยว โอ้อันนี้จะเป็นสีระกำทองนะคะสีระกำทอง นี่ก็เป็นสีระกำทองนะคะเนี่ย สีระกำทองนะคะแคปได้นะคะ1 2 3แปะ 1,800 บาทนะคะทุกผืนนะคะ สนใจผืนไหนก็แคปแล้วก็ ติดต่อมาได้นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์ มีแต่ผืนสวยๆนะคะ นี่มันมีผืนนี้ของมัน สวยมากนะคะสีม่วง ม่วงบานเย็นนะคะสวยมากๆเลยนะคะแคปนะคะ1 2 3 1,800 บาทเองนะคะแถมน้ำยาส่งฟรีด้วยนะคะ สวยมากๆเลย นี่สีฟ้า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 นี่ แคปได้1 2 3นะคะ 1,800 บาท อ๋อสีคละกันนะมันเยอะมันเยอะ นะ ม่วงบานเย็นนะคะนี่1 2 3สวยมากๆนะคะ มีคนชมเลยมีคนมาดูเลย ต้องทำเหมือนสาวพรนะ ส่งหัวใจลุกขึ้นเต้นอย่างเงี้ยส่งหัวใจลุกขึ้นเต้นใช่จะมีใครอยากดูไม่เหมือนสาวพรนะสาวพรนี่โอ้คนดูเยอะแยะเลย นะคะอันนี้ก็เอามาฝากกันแค่นี้นะจ๊ะ ก็ จบการไลฟ์แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ